เมื่อหนึ่งคนหนึ่งทักษะไม่เพียงพออีกต่อไป วันนี้ผู้บริหารและ เอช อาร์ จะพัฒนาคนอย่างไรให้ตอบโจทย์ธุรกิจ สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกรตันติวุฒิกุลที่ปรึกษาด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล บริษัทเศรษฐลักษณ์กรุ๊ปครับ จากครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์การสรรหา ที่ไม่ได้บอกว่าคนที่ใช่นะครับคนที่เหมาะ match ไม่ match fit ไม่ fit เข้ามากับองค์กรเนี่ยเราพูดถึงการพัฒนาศักยภาพของหัวหน้างานอย่างไรให้บริหารงานบริหารคน เราพูดถึงการป้องกันปัญหาพนักงานทุจริตทิ้งงานลาออกค้าแข่งแย่งลูกค้า วันนี้ครับผมจะพูดถึงประเด็นคือการพัฒนาศักยภาพพนักงานเก่าให้อยากเก่งให้อยากเติบโต วันนี้ถ้าพูดถึงเครื่องมือในการพัฒนาของ เอช อาร์ นะครับก็คือก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการ training แต่ผมถามจริงแล้ว training สามารถพัฒนาคนได้จริงเหรอ วันนี้มีหลายเครื่องมือที่เราจะสามารถพัฒนาพนักงานได้มากกว่า training หรืออบรม ยกตัวอย่างก็คือเครื่องมือของ ไอ ดี พี ในกลุ่มของ เอช อาร์ หรือผู้บริหารก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ ก็คือ Individual Plan ก็คือแผนพัฒนารายบุคคลว่าคนคนนี้จะต้องพัฒนาเรื่องอะไร ด้วยเครื่องมืออะไร แต่ผมถามว่าวันนี้เราทำ ไอ ดี พี กันทั้งหมดในองค์กร หนึ่งร้อย สองร้อย คน สามร้อย คน กว่าจะพัฒนาหมดโปรแกรมผมว่าอาจจะไม่ได้ใช้หรือคนอาจจะลาออกไปแล้วด้วยซ้ำดังนั้นถ้าท่านจะใช้ ไอ ดี พี ควรจะไปเซตที่ไหน ผมเราจะบอกอย่างนี้ครับ เครื่องมือในการพัฒนาคนให้เก่งให้เติบโตเนี่ยมีหลายเครื่องมือมาก อยากจะเชิญชวนท่านนะครับ มาเจาะลึกมาพูดคุยแล้วก็มาร่วมงานสัมมนาซึ่งเรากำลังจะมีจัดขึ้น วันนั้นผมจะให้ท่านทุกเครื่องมือและสอนท่าน step by step เพื่อให้ท่านสามารถนำไปใช้ได้จริง และพบกันในวันสัมมนาครับ สวัสดีครับ